เอานี้ก็วันนี้ผมเพิ่งสั่งรอกมาใหม่นะเป็นรอก Wolp หมาป่านะครับเบอร์ 6000 SW นะครับ ก็เห็นผมดูในรีวิวเขาก็บอกว่าใช้กัน ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ผมก็ดูแกะดูข้างในดีกว่า ก็ห่อถุงผ้ามาอย่างดี นะครับก็จะมีตัว ส่วนประกอบนะครับการประกอบนะครับที่อยู่ในกล่อง โอเคก็แกะดูเลยครับ นี่ครับป้ายยังไม่ได้แกะเลย ป้ายอยู่ แขนเป็นแขนเกลียวอลูมิเนียม หนอกหมุนได้ลื่นๆนะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมซื้อมาก็ เอาอยากไปลองอัดปลาบึกดู ว่าจะใช้ได้ไหมคือก็ลองดูครับ ว่ามันจะดีไหมก็หมุนลื่นดีครับ ใช้ได้นะความลื่นโอเคนะครับ ก็ คลิกเสียง นี่ครับเบรก เป็นน่าจะเป็นสักหลาด3แผ่นนะที่ผมดูนะก็ สปูนเป็นโลหะ นะมีกิ๊กเสียงก็ถ้าสปริงขาดหรืออะไรนี่เราก็ หาซื้ออะไรทั่วไปมาใส่ได้ก็ตัวล็อกสายก็จะเป็น นะครับเป็นเหมือนสปริงด้านในโอ้ใช้ได้เลยครับ ตัวสปูนนะครับจุความจุสาย หน้าตัด 0.35 มิลก็อยู่ 230 เมตรหน้าตัด 0.4 มิล 200 เมตรแล้วก็ 0.45 140 เมตร นะครับก็ ไม่รู้จุได้เท่าไหร่แต่ผมจะใส่สาย 50 ปอนด์ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของนะครับแดนโซ่ 50 ปอนด์ นะครับ หน้าตัด 0.50 นะครับ ผมถามเขาว่า มันใช้พอได้ไหมมันก็บอกว่าพอได้ก็ดีอยู่เขาบอกมีคนใช้อยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลองมาลองดู นะครับ ดูตัว ด้านในก็จะเป็น ลูกปืนนะครับตัวนี้ เป็นลูกปืนนะครับค่อนข้างจะโอเคเลย ก็ ตัวแขนนี่แข็งมากบีบไม่ลงนะครับเนี่ย ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคตัวนี้น่าจะมีลูกปืนนะครับลูกปืนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับโอเคใหญ่ดี ตัวแกนก็ใหญ่มากเป็นตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับแกนตัวนี้ใหญ่มาก ตัวนี้ก็เบรก13 โล นะครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมรอวันหยุดค่อยไปลองเอา ว่าจะได้ไหมแต่ก็ต้องเตรียมรอก ตัวเดิมไปเผื่อด้วยนะครับเพราะผมมีรอกตัวเก่าอยู่ อันนี้เห็นมันสวยดีผมก็เลยลองสั่งมาดู ว่ามันจะพอเล่นได้ไหม แขนเป็นโลหะตัวแขนตัวนี้เป็นโลหะครับผมก็ มันก็น่าจะโอเคมันใหญ่ดีครับ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยว รอผมวันหยุดเดี๋ยวผมลองไปเทสดูก่อนว่ามันโอเคไหม นะครับ โอเคครับ ก็ตัวกิ๊กเสียงดัง อ้อดังใช้ได้ครับ ดังดี ใช้ได้ครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะ ระเบิดไหม <laughs> โอเคครับผม